นี่นะครับภาพบรรยากาศ ปลาหน้าวัดคงคานะครับ แวะเที่ยวอีกเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาอยู่กันที่ท่าน้ำวัดคงคานะครับก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปกราบหลวงปู่ทวดนะครับองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่ นะครับพามาเที่ยวท่าน้ำก่อนครับผม ร่มเย็นดีทีเดียวนะครับไม่ได้มาหลายปีแล้ว ปลายังเยอะเหมือนเดิมครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ นู่นทางนู้นก็เยอะนะครับ คลองวัดคงคานี่ยังมีเรือวิ่งอยู่นะเพื่อนเมื่อกี้เห็นผ่านไปลำนะครับ ปลาเยอะปลาเยอะนี่ครับ นี่นะครับภาพหลวงปู่ทวดนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบหลวงปู่ทวดกันครับ งานไม่ค่อยติดนะครับก็ เที่ยวอย่างเดียวนะครับ ยังมีขนมเดิมๆขายนะครับมีใส่ไส้มีขนมไทยขาย ไปครับ ในส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโตพรหมรังสีนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับภาพสมเด็จโตนะครับเราคงไม่ได้ขึ้นไปข้างบนศาลานี้นะครับ ตรงนี้มีที่กราบหลวงพ่อศิลาแดงนะครับนี่ นี่นะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบนะครับมาทำบุญกันนะครับ อ๋อนี่ที่ไหว้พระอยู่ด้านในนะครับ อ๋อนี่ครับ หลวงพ่อศิลาแดงอยู่ในโบสถ์โบสถ์โบราณนะครับ โหเก่ามากๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับดู ดูความเก่านะครับ โหเก่ามากเก่ามาก โอ้โหเก่าจริงๆนะครับเพื่อนๆดูดูนี่นะครับ เป็นโบสถ์โบราณมีหมูมีหมาด้วยไม่รู้เข้าได้ป่ะนะครับ โอ้นี่นะครับนี่นะครับ อ๋อนี่นะครับ คำนมัสการหลวงพ่อศิลาแดงนะครับ อ๋อนี่นะครับ โอ้โหมาเยอะทีเดียวไม่รู้เข้าได้ป่ะนะครับ ข้างในพระเก่าเต็มเลยนะครับพระเก่าเต็มเลยนะครับ สำหรับโบสถ์เก่าเราคงเข้าได้แค่นี้นะครับข้างในมีสุนัขด้วยนะครับกลัวมันจะกัดนะครับเห่าตลอดเลย สาธุนะครับสาธุสาธุขอลูกช้างและแฟนรายการช่องเจ็ดเก้าศูนย์นะครับทุกๆคนทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมสาธุสาธุสาธุครับ นะครับด้านหลังเจกนี่เป็นบริเวณโบสถ์เก่านะครับก็มีมีมีพระดูแลอยู่เลยนะครับ ก็มีประวัตินี่นะครับประวัติวัดคงคาอยู่นี้นะครับ สร้างประมาณปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับเดี๋ยวเจกหันกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ สร้างเมื่อประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ไม่ปรากฏหลักฐานผู้สร้างวัด ชาวบ้านเรียกว่าวัดโคกเนื่องจาก บริเวณบางตอน เป็นที่เนินสูง แต่ที่ได้นามว่าวัดคงคาเนื่องมาจาก วัดอยู่ริมคลอง คลองลัด คลองบางใหญ่ มีพระประธานในอุโบสถ คือหลวงพ่อศิลาแรงศิลาแดง ศิลาแรง ทรงนาง เป็นพระพุทธรูปศิลานะครับ ศิลาแรงปิดทองคำเปลว เป็นแบบสุโขทัย สันนิษฐานว่า สร้างขึ้นในสมัยอยุธยานะครับชาวบ้านเชื่อว่าน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน จะช่วยปัดเป่าสิ่งที่เลวร้ายนะครับให้กลับกลายเป็นสิริมงคลนะครับสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับวัดนี้สวยทีเดียวนะครับนี่คือภาพสมัยก่อนนะครับ วัดนี้สวยทีเดียวนะครับแต่เจกไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ค่อยมีญาติโยมมากราบไหว้นะครับ สวยสวยนี่งานเก่าเลยนะครับดูดูนี่นะครับ สวยทีเดียวนะครับนี่ นี่นะครับ สุนัขเยอะไปหน่อยนะครับอ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อกันครับไปกราบหลวงปู่ทวดกัน โอ้เราไม่กล้าเข้าไปนะครับเมื่อกี้โอ้หมาเยอะจริงๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบหลวงปู่ทวดกันดีกว่าครับ อ่าไม่ไกลไม่ไกลนะเพื่อน เดินอ้อมแป๊บเดียวนะครับ เป็นวัดใหญ่นะครับแล้วก็มี โบราณสถานนะครับให้เราดูนะครับ มีนี่มุมนี้มีพระราหูด้วยนะครับมีพระราหูด้วย แล้วก็ทางวัดก็มีวัตถุมงคลให้เช่าด้วยนะครับสำหรับ สายมูที่ชอบสะสมพระเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรา นี่นะครับ หลวงปู่ทวดอยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราขึ้นเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบหลวงปู่ทวดข้างในนี้กันนะครับ เข้ามาบริเวณด้านในร่มเย็นมากครับ เย็นผิดกับข้างนอกเลยโอ้ย โอ้ทางวัดท่านจัดจุดทำบุญไว้จุดนี้จุดเดียวเลยนะครับเป็นโนนสต็อปเลยนะครับ นี่มีวัตถุบูมีวัตถุมงคลให้บูชาด้วยนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ อืมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ โอ้ยนี่พระองค์นี้ยังแจ่มเลยครับนี่ พระสังฆจายครับผมนี่ นี่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ สำหรับนี่นะครับสายมูนะครับที่ชอบหลวงปู่ทวดนะครับนี่ ทางวัดนี้มีเยอะเลยนะครับนี่ พระเก่าด้วยนะ <coughs> พระเก่าด้วยเพื่อนเยอะเลยนะครับ นี่ มาครับมาไหว้หลวงปู่ทวดที่วัดแล้วก็ลองเช่าเลือกเช่าดูนะครับไปคล้องคอกันนะครับ โอ้วัตถุมงคลเยอะทีเดียวนะครับนี่ พระสังฆจายสวยน่าดูนะเพื่อน <coughs> นี่นะครับก็จะมีแม่ตะเคียนด้วยนะครับด้านในนี้ ไปครับไปกันต่อครับผม ในส่วนบูชาส่วนนี้นะเจกไม่ค่อยเห็นนะจะมีหลวงพ่อคูณด้วย เจกนับถือมากนะหลวงพ่อคูณนี่นะครับมีพระพิฆเนศนะครับ นี่ แล้วก็มีเจ้าวาดวัดคงคานะครับก็มากราบนมัสการกันตรงจุดนี้นะครับผม นี่นะครับภาพหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโต องค์นี้จะไม่เห็นจากเส้นกาญจนานะครับไม่เห็นนะครับ เราจะเห็นองค์นี้นะครับองค์นี้หลวงปู่ทวดนี่นะครับแล้วเขายังไม่ได้เปิดนะครับ นี่นะครับ เขาเปิดทุกวันนะครับแต่วันนี้พระที่ดูแลติดกิจนะครับเจกคงไม่ได้จะขึ้นไปนะครับวันนี้ โอ้โหร้อนครับเพื่อนๆเหมือนฝนจะตกแต่คงไม่ตกหรอกนะครับ ก็เดี๋ยว จะขึ้นไปถ่ายจากบนวิวบนสะพานให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าหลวงพี่ท่านลงลงกิจอยู่นะครับว่าไม่ไม่สะดวก แล้วก็เห็นเขาบอกว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรด้วยดูแล้ววันนี้คงไม่ได้เปิดแต่เดี๋ยวผมจะพาขึ้นสะพานนะครับนี่ นี่นะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับวิถีคนทางนี้เขายังใช้เรืออยู่นะครับนี่เห็นเรือไหมครับ นี่ฮะ นี่นะครับมีเรือแทบทุกบ้านนะครับดูวิถีริมคลองนี่นะ นี่นะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดองค์ที่ผมบอกนะครับ นี่นะครับ นะฮะ นี่ อ่ะดูกันชัดๆแล้วกันนะครับตรงนี้ นะฮะ สาธุสาธุสาธุนะครับขอ ลูกช้างและแฟนรายการช่องเจ็ดเก้าศูนย์นะครับประสบในความสำเร็จนะครับในทุกๆเรื่องครับผม นะ ก็ผม พาไปกินมาแล้วนะวันนี้นะครับก็พามาเที่ยววัดคงคานะครับมาไหว้พระนะครับก็ สองสองที่แล้วก็วันนี้เดี๋ยวพอเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผม กลับเข้าโหมดทำงานแล้วกันนะครับก็อันนี้อยู่ในโหมดหนีงานมา เป็นชั่วโมงแล้วนะครับก็เดี๋ยว จะไม่ได้เรื่องแล้วนะครับนี่ก็ฝากไว้ด้วยบรรยากาศนี่แล้วกันนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับภาพบรรยากาศบรรยากาศริม ริมคลองนะครับนี่ นะฮะ เย็นๆแต่จริงวันนี้มันไม่เย็นนะอากาศร้อนสักหน่อย นะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ